สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับผม ตอนนี้ผมมาไลฟ์เองแล้วนะครับ อ่า พบกับแชมป์พระเครื่องขั้นเทพนะครับ เอาละครับ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผม หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผม เป็นงานนะครับ มีดจากนารายณ์หลวงพ่อเดิม ลายจากนารายณ์นะครับ นี่ครับ ลายจากนารายณ์ นี่ครับ ลายจากนารายณ์ ด้ามงานะครับ ผมปอกไม้ด้ามงาครับ อันนี้เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทครับ ยาวรวมปอกรวมด้ามประมาณ เจ็ด นิ้วครับ ประมาณ เจ็ด นิ้ว รวมปอกรวมด้ามประมาณ เจ็ด นิ้วครับ เปิดไว้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม โอน โอนไม่มีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ สนใจยังไงโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ได้ครับผม นี่ครับ อันนี้เดือยงูเหลือมครับ เดือยงูเหลือม เลี่ยมพลาสติกมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลย อันนี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทครับ เก้าร้อย บาทครับ เก้าร้อย บาทครับผม สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เดือยงูเหลือมครับ เบี้ยแก้ครับผม เบี้ยแก้ครับ เบี้ยแก้ครับ มีประหลอดอยู่ข้างในครับ กึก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 อยู่ครับ เหมือนแน่นๆครับ อ่า สนใจ เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรงครับผม เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดในโรง องค์นี้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทครับ เบี้ยแก้เปิดไว้ เก้าร้อย บาทนะครับ หลวงปู่ทวดเป็นเนื้อว่านนะครับ บูชานะครับ องค์เล็กครับ ขายตามสภาพนะครับผม ได้มาสภาพนี้เลยครับ นี่ครับ สูงประมาณนี้ครับ ประมาณ สอง นิ้วครับ เกือบเกือบสองนิ้วครับ หน้าตักประมาณนี้ครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ หกร้อย บาทครับ หกร้อย บาทครับ องค์เล็กนะครับ สำหรับตั้งหน้ารถนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อ เนื้อว่านครับ อันนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ ต้องขายเป็นปีนั้นครับ ขายปีอื่นขายไม่ได้ครับ <laughs> นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ ห้าร้อย บาทครับ ห้าร้อย บาทครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับ นี่เขี้ยวครับ เขี้ยว เขี้ยวหลวงพ่อปราณ วัดบางเฮ้ยครับ <laughs> ต้องบอกครับ เขาห้ามพูดคำหยาบครับ ในนี้นี่ครับ มีรอยจานนะครับ เขี้ยวหลวงพ่อปานครับผม อันนี้เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ คชสิงห์งอแกะครับ คชสิงห์งอแกะครับ นี่ครับ คชสิงห์งอแกะหลวงพ่อเดิม มีรอยจานครับ มีรอยจานครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เปิดไว้แพงหน่อยนะครับ อย่าว่ากันนะครับ เป็นงาครับ เป็นงาครับ เป็นงอครับ เขาเรียกงอครับ องค์นี้ ลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์ครับเห็นชัดไหมครับ ลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์มีรอยจานนี่ครับมีรอยจาน นี่ครับอันนี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะครับลูกสะกดเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ นี่พระปิดตาเนื้อว่านครับพระปิดตาเนื้อว่านหลังยันหลวงปู่สุขครับอันนี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับ นี่ครับ ไอ้ง่างครับไอ้ง่างเห็นไหมครับไอ้ง่างครับ ไอ้ง่างครับเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับไอ้ง่างเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับ อันนี้เปิดครับอีเป๋อ อีเป๋อองค์นี้ก็เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับอีเป๋อตาแดงครับ อีเป๋อตาแดงองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะครับเจ็ดร้อยบาทเช่นกันครับ องค์นี้ครับผมองค์นี้ตะกรุด หลวงพ่อพิษครับวัดคำมังครับอ่วมหมุนได้ครับอ่วมหมุนได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เปิดไว้ตะกรุดอันนี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับตะกรุดหลวงพ่อพิษนะครับถักเชือกนะครับถักเชือกนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับได้มาพร้อมเลี่ยมเลยครับพร้อมเลี่ยมเลยสนใจองค์ไหนชอบทักได้เลยนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าครับดูให้ชอบนะครับค่อยซื้อนะครับดูให้ชอบค่อยซื้อนะครับผมไม่ได้รับประกันอะไรนะครับขายตามชอบนะครับต้องบอกก่อนนะครับทุกคนครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับเห็นชัดไหมครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม เลี่ยมกรอบเลยครับ อันนี้พระพระนอนครับพระนอนพระนอน พระเนื้อผงพิมพ์พระนอนครับ นี่ครับไม่ทราบที่ครับไม่ทราบที่เลยองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับพระเนื้อผงพิมพ์พระนอนครับ องค์นี้พระกิ่งหลวงปู่ทิมครับผมพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับตอกโค้ด ตอกโค้ดศาลาครับ พระกิ่งหลวงปู่ทิมครับตอกโค้ดศาลาไว้นะครับนี่ครับตอกโค้ดข้างหลังนะครับ องค์นี้เปิดนี่ครับ เสียงเป็นอย่างนี้นะครับขอคนที่รับได้นะครับองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับขายตามสภาพเลยครับ องค์นี้พระปิดแต่พระไม่ใช่พระปิดตาครับไม่ใช่พระปิดแต่ขอโทษทีนะครับพระปิดตาตะกรุดทองคำครับพระปิดตาตะกรุดทองคำหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับพระปิดตาหลังแบบครับองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทนะครับสนใจยังไงทักได้นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับมีครับดูตะไบครับ องค์นี้ก็เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับใต้ฐานอุดข้างครับใต้ฐานอุดข้างองค์นี้ก็เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเห็นชัดไหมครับ นี่ครับ นี่ขอบครับขอบเป็นอย่างนี้ครับ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ องค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทแล้วกันครับห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับสนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ แชมป์ขั้นเทพครับผมเซียนขั้นเทพครับเอาง่ายๆครับลายจะขึ้นอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับอันนี้เหรียญหลวงพ่ออีครับหลวงพ่ออีครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่ออีตามสภาพนะครับห่วงเชื่อมครับ นี่ครับ นี่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับชอบยังไงสนใจยังไงดูกันเลยนะครับผม นี่พระยอดขุนพลพิมพ์ อันนี้ อ่า เป็นพระยอดขุนพลนะครับเนื้อชิ้นสนิมแดงนะครับสนิมแดงเป็นปื้นๆเลยครับเนี่ยนี่ครับผุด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 ขึ้นครับ นี่ครับพระยอดขุนพลเนื้อสนิมแดงครับ นี่ครับ เห็น เห็นไหมครับนี่ครับ พยายามให้ชัดนะครับ มือใหม่ครับผมมือใหม่ครับมือใหม่หัดไลฟ์ครับ <laughs> อันนี้พระล่วงครับพระล่วงลางปืนครับผมเห็นไหมครับพระล่วงลางปืนเนื้อสนิมแดงนะครับ พระล่วงลางปืนเนื้อสนิมแดงนะครับองค์นี้ องค์อ่าเมื่อกี้ยอดขุนพลเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยนะครับพระล่วงลางปืนก็เจ็ดร้อยบาทนะครับลืมบอกราคานะครับ องค์นี้เจ็ดร้อยบาทครับ เหรียญหล่อโบราณครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงเหรียญหล่อระฆังนะครับ หล่อโบราณนะครับผมไม่ทราบรุ่นเหมือนกันครับแต่เก่ามากครับเก่ามากเลย เก่ามากครับองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับนี่นะครับดูก่อนนะครับ ตะไบเป็นอย่างนี้นะครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับ เหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับเนี่ย ข้างหลังเป็นยันครับดูเก่านะครับดูเก่านะ ดูเก่านะครับถ้าถ้าใครดูเป็นชอบอย่างไงเอาไปได้เลยนะครับเปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะครับ นี่ครับดูก่อนนะครับชอบองค์ไหนครับเปิดไว้หกร้อยบาทครับ เหรียญหล่อไม่ใช่เหรียญหล่อครับเหรียญห่วงเชื่อมครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับน่าจะเป็นเนื้อกระไหลครับน่าจะเป็นกระไหล นี่ครับด้านหลังเป็นปิดตาครับ หลวงพ่อจาดครับวัดบางกระเบาครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหลวงพ่อจาดครับวัดบางกระเบาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทครับ อันนี้เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับวัดบางน้ำวนครับนี่ครับ เหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเหรียญหล่อโบราณครับหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวนนี่ครับต่อไปองค์นี้เหรียญหล่อองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อย หกร้อยบาทนะครับชอบยังไงก็ทักมาได้นะครับ อันนี้เหรียญหลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่ครับมีโค้ดต่อครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองนะครับเปียกทองนะครับน่าจะเป็นเปียกทอง นี่ครับออกปีหนึ่งแปดครับออกปีหนึ่งแปดครับ เหรียญที่ระลึกฉลองแปดรอบเหรียญแปดรอบครับเหรียญแปดรอบครับ หลวงปู่ทิมครับวัดละหารไร่ครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทครับ นี้เหรียญหล่อหลวงปู่สวงครับหลวงปู่สวงเหรียญหล่อลีลาหลวงปู่สวงวัดชีปะขาวครับ วัดชีปะขาวครับนี่ครับ หล่อปู่สวงวัดชีปะขาวองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มีจุดๆเหมือนไปตรงนี้ด้วยครับเนี่ย หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับองค์นี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทครับ สนใจองค์ไหน ทักมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าเลยครับถามว่าแชมป์ไหมครับแชมป์พระเครื่องครับเนี่ยแหละครับหรือแชมป์เซียนขั้นเทพครับอันนี้ เหรียญ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงม้าครับเป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินองค์นี้ขอไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับเนื้อเงินองค์นี้เนื้อเงินลงยาครับห่วงเชื่อมครับ ขอไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับลงยาครับเนื้อเงินครับผม นี้พระหล่อโบราณเนื้อเมฆสิทธิ์ครับเนื้อเมฆสิทธิ์ ด้านหลังมีรอยจานนะครับเห็นไหมครับแวบๆแวบๆเนี่ยครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับเมฆสิทธิ์องค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้พระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมครับหนาๆเลยครับ ไม่ทราบปีครับไม่ นี่ครับด้านหลังมีเป็นแผ่นครับ แผ่นน่าจะเป็นแผ่นยันแล้วมีจานเนี่ยครับองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับเจ็ดร้อยบาทครับ ขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ สนใจองค์ไหนโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้าเลยนะครับโทรมาได้ครับหรือแอดไลน์มาได้ครับไม่ต้องอายครับพ่อค้าไม่ดุครับ อันนี้สมเด็จพิมพ์วัดเกตครับเนื้อเน่าๆครับเนื้อเน่าๆแบบนี้นี่ครับดูครับเก่าๆแบบนี้ครับสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโย สมเด็จองค์นี้ขอขอไว้ห้าร้อยบาทพอครับห้าร้อยบาทครับ ห้าร้อยบาทพอครับผม อันนี้เหรียญหลวงพ่อพริ้งครับหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกครับเหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนะครับไม่ใช่วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นพระพุทธครับห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนี่ครับเชื่อมนอกเชื่อมในนะครับอันนี้เปิดไว้ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทครับเหรียญหลวงพ่อพริ้งครับ อันนี้อ่า พระหล่อโบราณพิมพ์ระฆังหลังค้อนครับนี่ครับเห็นชัดไหมครับ พระหล่อโบราณพิมพ์ระฆังหลังค้อนครับนี่ครับ กล้องไม่ค่อยซูม ครับแป๊บแป๊บครับแป๊บ อ่านี่ครับ พระหล่อโบราณพิมพ์ระฆังหลังค้อนครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทครับ นี่ครับพระหล่อโบราณพิมพ์ระฆังหลังค้อนครับ หกร้อยบาทครับ อันนี้เหรียญหล่อปิดตาครับเหรียญหล่อปิดตา หลวงปู่รอดครับที่รู้มานะน่าจะเป็นของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเหมือนกันครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับดูจากใบครับสวยครับสวย สวยครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทเช่นกันนะครับหกร้อยบาทนะครับสนใจโทรมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับ เบอร์เก่าไม่ได้ใช้แล้วครับใช้เบอร์นี้แล้วครับมาเริ่มใหม่ครับผมมาไลฟ์ใหม่ครับอันนี้เหรียญจอบหลวงพ่อเพชรครับเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับเหรียญจอบหลวงพ่อเพชรพิจิตรหลังยันนูนนะครับ หลังยันนูนนะครับมันมีที่รู้มาเห็นเขาว่ามียันยันนูนยันจมนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ องค์นี้พระชัยวัฒน์นะครับเปียกทองครับพระชัยวัฒน์เปียกทองเห็นไหมครับ พระชัยวัฒน์เปียกเปียกทองครับเนี่ย ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับใต้ฐานเป็นอย่างนี้ครับ เก่านะครับเก่านะครับองค์นี้ขอไว้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทครับพระชัยวัฒน์หกร้อยบาทครับไม่ทราบที่ครับ นี่เหรียญฉลุครับผมเห็นชัดไหมครับปั๊บครับซูมก่อน <laughs> เหรียญฉลุหลวงพ่อลุ่งครับวัดท่ากระบือครับจับขอบมาอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับ องค์นี้ขอไว้ที่ หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทแล้วครับสองสี่สี่อะไรสองสี่สิบแปดสองสี่อะไรสักอย่างเนี่ย นี่ครับดูกันเองเลยนะครับถ้าชอบก็ทักมานะครับไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้รับประกันอะไรนะครับขายตามที่พอขายได้ที่พอรู้จักนะครับแบ่งปันกันไปครับผมเผื่อใครจะเอาไปเก็บไปอะไรออกต่อจากญาติพี่น้องได้นะครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อพุ่มไม่ใช่ครับเหรียญหลวงพ่อวัดหลักสี่นะครับขอโทษทีครับผมนี่ครับรอยตัดเหรียญหลวงพ่อวัดหลักสี่นะครับ น่าจะเป็น เนื้อกระไหลนะครับเนื้อกระไหลนะครับวัดหลักสี่เขียนอยู่ครับเนี่ย เหรียญหงเชื่อมครับวัดหลักสี่ครับองค์นี้ขอไว้ห้าร้อยบาทนะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับ องค์นี้เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อพ่อจันทร์นะครับ หลวงพ่อทบยังคล้องนะครับ หลวงพ่อจันทร์นะครับ ที่รู้มานะครับ ตามประวัติที่ฟังเขามาเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะครับ หกร้อยบาทนะครับ สนใจองค์ไหนนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ได้นะครับ พบกับแชมป์พระเครื่องได้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ